ปีหนึ่งมีไหม
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งยกมือหน่อยครับ ปีหนึ่ง
ไม่เป็นไรจะได้ แต่ไม่ ต่อมานะครับก็จะเป็น เรียกผมอาจจะบอก หนึ่งสามโอเค อันแรกครับก็คือเรื่อง automotive นะครับ ตัว automotive เนี่ยจะเห็นว่า ปัจจุบัน คนทำงาน automotive เนี่ยจะตกงานนะฮะเพราะว่า รถยนต์เนี่ย จากรถใช้น้ำมันเนี่ยนะฮะ รถ oil เนี่ยมันจะกลายมาเป็นรถไฟฟ้า ซึ่ง เราทราบไหมว่ารถพวก มียึดติดแบรนด์นะครับยึดติด logic มันนะครับ HMI จอและ SCADA นะครับส่วน vision เนี่ยก็LabVIEW จริงๆหลังๆเราก็จะใช้ C เขียนนะครับขึ้นอยู่กับประเภทงาน แต่ถ้าจะเอาไวก็ LabVIEW เพราะว่าไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดเองนะครับ โอเคครับนี่คืออุปการโอเคบ่อยๆว่า Industry 4.0 นะครับ จะเห็นว่า มันมี history มา เริ่มตั้งแต่ 1.0 นะครับ ก็ย้อนหลังไปสมัยโบราณนะครับก่อน